ขอบคุณโดเนทหนึ่งบาทจากคุณพิพัฒน์ศรีจตุรพรด้วยนะครับ ทำต่อเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับ ห้าสิบบาทจากคุณเสาวภาคเรียนจังหลีด ขอบคุณสำหรับมังงะสนุกๆนะครับ ทำต่อให้จบนะครับ รอดูอยู่ ขอบคุณมากครับ สิบบาทจากคุณภูกาลิชละหง ทำต่อครับ สนุกมากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สี่บาทห้าสิบสตางค์จากคุณธนพัฒน์ปลื้มชัย ทำต่อเรื่อยๆเลยนะ ขอบคุณมากครับ สองบาทห้าสิบสตางค์จากคุณบารมีสุมิตรไต ทำต่อเรื่อยๆนะครับ ชอบเสียงซูมิจังมาก ขอบคุณมากครับ หืม เออ ปิ๊งปอง เออ เฮ้ย นี่ ไม่เปิดเหรอ เออเอ้ย อะ เอ๊ะ มา มามิจังน่ะ หา หา ทำไมคุณมามิถึงมาที่นี่ล่ะ นัดไว้เหรอ เฮ้ เฮ้ย จะบ้าเหรอ ครั้งแรกเลยที่มา แต่ฉันน่าจะเคยบอกที่อยู่ไว้น่ะ ถ้า ถ้าเห็นในสภาพนี้ต้องแย่แน่ ละ รู้แล้วน่า เออ อะไร ทำไมกัน ทำไมมามิจังถึงมาห้องเราล่ะ ปกติชวนก็ไม่เคยมาสักครั้งเลยแท้ๆ แล้วทำไมตอนนี้ถึง มามิจังรู้ว่ามิซึระเป็นแฟนเช่า จะให้เห็นไม่ได้เด็ดขาด ว่าอยู่ในห้องกับมิซึระสองต่อสองน่ะ เฮ้ย เอ้ย ยังไงก็ต้องทำเป็นว่าไม่อยู่บ้านแล้วล่ะ อืม หืม เอ๊ะ เอ๊ะ แกรก เอ๊ะ เอ้ย หืม เอ๊ะ เวรแล้ว กุญแจ ไม่ได้ล็อก เอ๊ะ จริงสิ เราเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่มิซึระเข้ามานี่นา เฮ้ย มา มาทางนี้ ซ่อนเร็ว หา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ รองเท้า รองเท้า ของฉันน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จะจริงด้วย สมแล้วที่เป็นมิซึระ อุ๊ย ขอร้องล่ะ กลับไปเถอะนะ ช่วยกลับไปที อืม หืม คาสึคุง อึ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ ไม่อยู่เหรอ เออ เอ้ย อืม แต่ประตูก็ไม่ได้ล็อกนะ ไปซื้อของเหรอ ไม่ระวังเอาซะเลย อุ๊ย อึ อึ อุ๊ย เออ แย่แล้ว แย่แน่ๆ อืม อึ เฮ้ย เออ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เฮ้ย อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมคุณมามิถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ถ้าถามฉัน แล้วฉันจะไปถามใครล่ะ มามิจังไม่รู้ด้วยว่าฉันเห็นตอนที่เขาอยู่กับมิซึระก่อนหน้านี้น่ะ อาจจะมาเพราะเรื่องนั้นก็ได้ หืม ฉันนี่พลาดจริงๆที่เข้ามาในห้องนี้ จะไม่เข้ามาอีกแล้ว ดะ ดะ เดี๋ยวก่อนมิซึระ มามิจังอาจยังอยู่ข้างนอกก็ได้ อืม นั่นสินะ อึ ใช่ใช่ อืม อืม ไปซื้อของเหรอ ไฟก็เปิดทิ้งไว้ ประตูก็ไม่ได้ล็อก เอาเถอะ คนคนนั้นก็เป็นแบบนั้นแล้วนะ เราแค่บังเอิญผ่านมาแถวนี้ด้วย จะให้โทรไปก็ยังไงอยู่ เอ๊ะ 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 และในตอนนี้ มามิก็จำได้ว่า เห็นกระเป๋าของผู้หญิงอยู่ในห้องของคาซึยะ เอ๊ะ เฮ้ อืม โอ้ย ทำอะไรไม่ถูกเลย มิซึระก็ยืนนิ่งตลอดเลย เพราะเมื่อกี้มีเรื่องแบบนั้น เลยระวังตัวเป็นพิเศษละมั้ง แถมนี่ก็ห้องผู้ชายด้วย มีอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย จะคุยเรื่องอะไรดีล่ะ อืม มา มามิจังเขามาทำไมกันนะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย <laughs> หืม นึกไปก็เท่านั้นแหละ ดีแล้วล่ะ ที่ไม่โดนเจอตัว เออ สงบจริงๆเลยนะ มาลองคิดดูแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ทำไมมิซึระถึงมาห้องเราล่ะ ถึงระเบียงจะติดกันก็เถอะ ไปขอให้พ่อแม่หรือเพื่อนช่วยน่าจะไวกว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าแค่คืนเดียวแล้วก็ เอ้ย หรือ หรือว่าเขา เชื่อใจเราในเรื่องนั้น อืม งั้นฉันไปแล้วนะ คงไม่อยู่แล้วล่ะ เอะอะ เดี๋ยวฉันไปดูข้างนอกให้นะ เฮ้อ คอยยังชั่ว เหมือนจะกลับไปแล้วล่ะ อะ ดูสิ เหมือนเจ้าของอพาร์ตเมนต์จะกลับมาแล้ว ไฟเปิดอยู่นะ ค่ะ คอยยังชั่วนะ งั้นราตรีสวัสดิ์นะ ขอโทษที่มารบกวน เออ ยังไงยายก็ฝาก จิซุรุด้วยนะจ๊ะ อืม ค่ะ คือว่า ถ้ามีเรื่องอะไร ก็มาเรียกฉันได้ตลอดนะ เอ่อ เอ๊ะ คือว่า อย่างครั้งนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พอได้มาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง มันก็มีอะไรหลายๆเรื่อง ถ้าพึ่งพ่อแม่หรือเพื่อนไม่ได้แล้วก็ ฉันก็จะช่วยอย่างเต็มที่ ในฐานะเพื่อนข้างห้อง หืม อืม ไม่มีหรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันน่ะ ไม่มีพ่อแม่หรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
日暮れだけが通り過ぎてゆく。わっと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わら。